สวัสดีค่ะน้องหอมเมืองเนนนะคะ วันนี้น้องหอมก็ได้มาที่อยุธยานะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัด ที่ตรง แม่นางปลื้มนะคะ น้องหอมก็ไปกราบมาแล้วนะคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดูนะคะ อันนี้คือก็คือจะเป็นประวัติคร่าวๆ
ระวังรองเท้า วัดแม่นางปลื้ม สร้างเมื่อพศสองเอ่อหนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบสมัยกรุงอยุธยาตอนต้น เป็นวัดร้างที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงบูรณะวัดนี้ ให้กับแม่นางปลื้ม เป็นชาวบ้านธรรมดา บ้านอยู่ริมชานเมืองพระนครอาศัยอยู่เพียง คนเดียวไม่มีลูกหลานวันหนึ่งสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชพายเรือมาที่มาองค์เดียวท่ามกลางสายฝน เพราะพอเสด็จมาถึง เห็นกระท่อมมีแสงตะเกียงอยู่เวลานั้นเป็นยามค่ำคืนจึงได้แวะ ขึ้นกระท่อมแม่นางปลื้ม เห็นชายฉกรรจ์เสื้อเปียกจึงกล่าว เชื้อเชิญ ต้อนรับมีน้ำใจแต่พระองค์ท่านเสียงดังตามบุคลิกนักนักรบ ชายชาตรีแม่นางปลื้มเตือนว่าลูกเอ๋ย เจ้าอย่าเสียงดังนักเลยเวลานี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรงได้ยินจะโกรธเอา พระองค์กลับตรัสด้วยเสียงอันดังขึ้นว่าอยากดื่มน้ำจันทน์ข้าเปียกฝน ข้าหนาวอยากได้น้ำจันทน์ให้ร่างกายอบอุ่น ยิ่งทำให้แม่ปลื้มตกใจมากขึ้นเพราะวันนี้เป็นวันพระ จึงกล่าวว่า ถ้าเจ้าจะดื่มจริงๆเจ้าต้องสัญญา ไม่ให้เรื่องแพร่หลายเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินรู้จะเป็นอันตรายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรับปาก แม่ปลื้มจึงหยิบน้ำจานให้เสวย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ประทับใจค้างคืนที่บ้านแม่ปลื้มเช้าขึ้นมาเสด็จกลับวังต่อมาได้จัดขบวนมารับแม่ปลื้ม ไปเลี้ยงในวัง ด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนมีเมตตาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์หลังจาก แม่ปลื้มเสียชีวิตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงจัด งานศพให้อย่างสมเกียรติและเสด็จมาบูรณะ วัดร้างเพื่ออุทิศให้แม่ปลื้ม และให้นามว่าวัดแม่ปลื้ม เป็นการราชนี อันนี้ก็จะเป็นทรงนะครับ เป็นบริเวณวัดแล้วก็มีสถูปเจดีย์ แล้วก็จะเป็น ศาลา การประเรียน เดี๋ยวรอรอนิดเดียว ครับ
องค์งานนั่นนะรูปอ่ะ
ครับอ๋อเป็นคน
แกแกเสด็จมาทั้งหมดสี่ครั้งนะ
ครับ
ครั้งสุดท้ายเซ็นให้อาตมาเป็นคนไข้ของรอสิบ
ก็คือ อ๋อครับ
แต่เซ็นไว้ให้แล้วครับไอเนี้ยไอเนี้ย
อ๋อผมก็ไว้ ครับ
ทำโบสถ์คน
ที่ฟังเนี้ยเหรอครับ
คนศิลป์มาทำนะโยม
อ๋อครับ
สิบสองล้าน
อืม
องค์บารมีองค์
อ๋อเดิมเดิมเป็นชาวฮอลแลนด์ที่เล่าชีวประวัติ
อ่าจดหมายเหตุเรานิด
ครับแล้วก็ท่านคึกฤทธิ์ปราโมชมาแปลเป็นไทย
อ่า
อ๋อครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
อ่า
ครับอ๋อนี่เป็นประวัติ
พระองค์พา
พระองค์พา
เซ็นไว้ให้
ขึ้นไปให้โอ้ดีมากเลยท่าน
ก่อนที่แกจะล้มป่วยนะ
ครับ
เนี่ยให้พระเจ้าอยู่หัวแล้วเป็นคนไข้ไม่งั้นแย่เลยเนี่ยมะเร็งเนี่ย
ครับ อ๋อมะเร็งมะเร็งลำไส้
ไปตัดที่วิชัยยุทธฮะไปตัด
ครับ
หมอบอกว่ายังยังควบคุมได้
ครับ
ยังเป็นแบคทีเรียอยู่
ครับ อืมตตอนนี้หายดีแล้วใช่ไหมครับ
ทรงสิบปีได้แล้ว
อืม นี่ครับ ได้บุญได้กุศลเยอะเลยจากการรักษาท่าน อันนี้ก็คือจะเป็น โดยรวมภายในวัดนะครับเอ่อเมื่อกี้พระครูครับ ครับ
หลวงพ่อขาวแจกที่ใหม่
ครับผม
ไม่มีให้เช่ามีแจก ไม่หนูว่าลุกมา
อ๋อผมต้องเอานี่ลอง ผมหยิบมาผมหยิบรองเท้าพี่ตุ้มมา
ของพี่นกอ่ะ
ผมมีของผมหยิบอันนี้มันนี่ที่ ที่หยิบมา
ของพี่นกก็อยู่นะ
ใช่ ต้องหยิบมาด้วย เดี๋ยวโดนเขาว่า อ๋ออันนี้หลวงพ่อขาวแจก ครับโทษนะครับผมอนุญาตหิ้วหิ้วรองเท้ามาด้วยพอดี
ไม่มีไม่ไรไม่ไรมากันเอง
ดี
อาตมาก็มาจากติดดินคนเดิมบางนะ
ครับ อันนี้ก็มาที่ ศาลยาปื้ม อันนี้ก็จะมีน้องไก่ น้องไก่ น้องไก่แล้วก็มาศาลยาปื้ม มาขอ ขอโชคลาภเงินทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นี่ครับตรงนี้ก็คือ พระสถูปสวยนะ สวยมากเลย ง่ายนั่นแหละข้างหน้านั่นไงศาลยาปื้มมาแล้วเนี่ย มาขอมา มาจุดธูปมาธูปก่อน อืม เดี๋ยวสิเดี๋ยวจะเพิ่งถวาย นี่ก่อน มาหาธรรมกราบศาลยาปื้มก่อน ศาลยาปื้มครับผมมาแล้วนะครับ
ระฆังได้ด้วยนะ
อืม
ให้มันได้เงินได้รับของ
ขอให้ได้เงินได้ทอง อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมา น้องหอมโชคดี มาวัดแม่นางปลื้ม ให้มีแต่โชคดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง วัดแม่นางปลื้มก็หนี นี่คือบริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดก็มีไก่ มีคนมานำมาถวาย หอมมาถ่ายเป็นไอ้นี่หน่อยดิ ทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ ช่างภาพจำเป็น นี่น้องหอมครับมาที่ วัดแม่นางปลื้ม
ที่ลิซ่าเขามา
ลิเซอร์แบ็คพิงมาถ่ายนะครับ เพื่อสิริมงคล นี่น้องหอมก็น้องลิซ่าเหมือนกัน ลิซี่ ลิซี่แบ็คพิง โอเค
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ